ไอเทคโนโลยี Hyper-Threading เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ผมรู้สึกว่ามันชอบมากๆ แล้วมันก็มีการปฏิวัติวงการตั้งแต่ยุค Pentium 4 เข้ามาแล้วนะครับ คือ Pentium 4 รหัส HT อะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องมี processor core มากมายต่อไป เพราะว่าไอ Hyper-Threading ของเขาเนี่ยมันทำให้ตัว OS นะครับเห็น 1 core กลายเป็น 2 core ได้ การทำงานหลายๆ process ร่วมๆกันเนี่ยมันจะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ โดย Intel ก็ใช้มาตลอด 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ AMD ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ SMT หรือว่า Simultaneous Multi Threading นั่นเองนะครับ แต่มีประเด็นอย่างนี้ครับ ก็คือต่อไปเนี่ยครับ หลังจากนี้ Intel เขาจะไม่เอาไอ้เทคโนโลยี Hyper-Threading มาใช้แล้ว โดยที่ประมาณอาทิตย์กว่าๆที่ผ่านมานะครับเขาเปิดตัวสถาปัตยกรรม Lunar Lake ซึ่งเขาเคลมว่าเป็นโปรเซสเซอร์ที่ปฏิวัติวงการของ x86 อย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งผมไปดูโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันก็ปฏิวัติจริงนั่นแหละครับ เพราะอย่างแรกเลยนะครับไอ้ Hyper-Threading ที่เขาใช้มาเป็น 20 ปีเนี่ยฮะเขาจะเลิกใช้แล้วนั่นเองนะครับ มันจะเหลือแค่ตัว P core และก็ E core แบบเพียวๆนะครับ ส่วนสาเหตุที่ Intel บอกว่าจะเอาไอ้ตัว Hyper-Threading เนี่ยออกไปนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมีการบริโภคพลังงานมากขึ้นถ้าจะใช้นะครับ และตัวคอนเซปต์ของ Lunar Lake เนี่ยฮะมันเน้นในการ boost ประสิทธิภาพโดยที่ความร้อนและก็การกินไฟเนี่ยจะต้องต่ำที่สุดนะครับ แบบนี้ว่าวิธีที่ดีที่สุดของเขาก็คือต้องเอาเทคโนโลยี Hyper-Threading ที่ไม่จำเป็นอีกต่อไปออกไปนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือผู้ใช้ของกลุ่มแล็ปท็อปที่มันเป็น Product Line ของ Lunar Lake เนี่ยครับเขาไม่ได้เน้น workload ประเภท Multi-Threading เท่าไหร่อยู่แล้ว ก็เลย Hyper-Threading อาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะครับ อย่างไรก็ตามครับไอ้ Hyper-Threading เนี่ยมันอาจจะหายไปแค่ในกลุ่มของแล็ปท็อปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าไอ้พวกกลุ่มอื่นๆเนี่ย Server Data Center อะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนว่าไอ้เทคโนโลยีการมีเห็นจำลอง2 core เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ เพราะว่าพวกนั้นเนี่ยเป็น process ที่ใช้งาน multi-thread เป็นหลักนั่นเองนะครับ ในส่วนของ consumer อย่างเช่นโน้ตบุ๊กหรือว่าไม่แน่ในอนาคตพวก Gaming PC อาจจะเห็นว่า Hyper-Threading หายไปตามกาลเวลาก็ได้นะครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับ คิดว่าไอ้ Hyper-Threading เนี่ยมันหายไปแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า หรือว่าควรจะมี Hyper-Threading ต่อไปจะดีมากกว่าครับ